สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่เพื่อนพิม ชาแนล วันนี้มาดูทำไมมีน้ำเดือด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 อีกแล้ว เห็นไหมจ๊ะเดือดเดือดต้มน้ำไว้รอเลยจ้ะเพื่อนๆ เพื่อนพิมพ์จะให้ดูว่าวันนี้จะมาทำกล้วยน้ำว้า ต้มเก็บไว้ทานนะคะ เพื่อนพิมพ์ได้ล้างกล้วยเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็นี่จ้ะ ตัดหัวนะคะ แล้วก็กรีด กรีดอย่างนี้เลยจ้ะกรีดตรงด้านหลังนะคะนี่ค่ะตัด แล้วก็กรีดอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ เพื่อนพิมพ์จะทำให้ดู แล้วก็ส่วนที่เราทำไว้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะเตรียมต้มกันเลยนี่นะจ๊ะกรีดก็ไม่ต้องลึกมาก ส่วนที่ขั้วนี้เราก็ไม่ต้องตัดนะคะ เพราะว่าเราตัดเรียบร้อยแล้ว ถ้ากล้วยสุกงอมมากเกินไป เราไม่ต้องกรีดก็ได้นะคะ เพราะว่าเวลาต้มแล้วมันจะเละบริเวณนี้ก็คือเป็นส่วนที่อุ้มเปลือกไว้ไม่ให้เละหรือเปื่อยยุ่ยนะจ๊ะถ้าเราต้มนานเกิน หรือกล้วยสุกงอมนะจ๊ะแต่อันนี้กล้วยพอดี ถ้าเราจะต้มเพื่อเก็บไว้ทานได้2 วันอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ เราก็ไม่ต้องตัดขั้วออกนะจ๊ะนี่ค่ะเพื่อนพิมพ์ทำไว้แล้วเห็นไหมคะเนี่ยที่ตัดเอาไว้แล้วมาต้ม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 กันเลยนะจ๊ะต้มกันเปิดฝามาเลยโอ้โหก็นำกล้วยใส่ลงไปเลยจ้ะใส่ลงไปจะเห็นว่า กล้วยก็ ที่ซื้อมาก็3 หวี ส่วนหวีที่เราต้มให้เพื่อนๆดูก็เป็นหวีที่ลูกเล็กลูกเล็กหน่อยนะจ๊ะลูกเล็กหน่อย ดูกันว่า นี่จ้ะกล้วยมาจากสวน มาจากสวนสวยๆสวยๆกันเลยนะจ๊ะหวีละ45 บาทนะจ๊ะนี้ต้มไว้ ปิดฝาเอาไว้สักพักหนึ่งนะคะ สักพักหนึ่ง ก็จะได้ทานกันแล้ว เดี๋ยวเพื่อนๆ ที่มีกล้วยอยู่ที่บ้าน อาจจะไปทำกล้วยบวชชี ก็ต้องมีกะทิ ต้องมีน้ำตาล อาจจะไม่สะดวกตรงนั้นนะคะ เพื่อนๆ ก็จะต้มทานอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็จะเป็นกล้วยที่ถ้าเรามีเป็นมะพร้าวที่ไม่แก่จัด เป็นมะพร้าวทึนทึกอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เอากล้วยที่สุกแล้วที่เราต้มแล้วนะจ๊ะ มาปอกเปลือกออก แล้วก็ขูดเนื้อมะพร้าวใส่ แล้วก็อาจจะโรยด้วยน้ำตาลนิดๆ บางที่เขาก็จะแบบต้มกล้วยแล้วก็โรยน้ำตาล โรยมะพร้าว แล้วก็โรยด้วยงาดำอย่างเงี้ยก็หอมอร่อยนะคะ ก็ได้เป็นเมนูของว่าง ทานกันแบบไม่เบื่อไม่จำเจนะคะ ก็เป็นกล้วยเหมือนกัน แต่เราสามารถนำมาทำแปรรูปเป็นเมนูต่างๆ ได้ แต่เป็นกล้วยเชื่อม แต่ถ้าเป็นกล้วยฉาบนี่ก็ต้องผ่านกระบวนการที่สลับซับซ้อนวุ่นวายมากมายนะจ๊ะ มันก็ทำยากกว่า แต่ถ้าต้มนี่คือง่ายสะดวก ก็มีคุณค่าทางอาหาร แต่ถ้าจะเป็นเด็กๆ อย่างสมัยเราเป็นเด็กเนี่ย แม่ก็จะป้อนข้าวด้วยกล้วยนะคะ กล้วยสุกๆ สุกกว่านี้อีกนะจ๊ะ ขูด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 เอาเฉพาะ ขูดขูดเอาเฉพาะเนื้อนะคะ ไม่เอาเมล็ด ไม่เอาแกนนะคะ แกนมันจะแข็งๆ ก็ขูดเอาเฉพาะเนื้อกล้วยแล้วมาบดนะคะ บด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 กับข้าว แล้วก็ป้อนป้อน เด็กๆ ก็จะแบบรู้สึกว่าทานอร่อย ทานอร่อยแล้วก็ทานข้าวด้วยกล้วยจนโตมาถึงปัจจุบันนะคะ เพื่อนพิมพ์เองก็ถูกเลี้ยงมาด้วยข้าวบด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 ใส่กล้วยนะจ๊ะเพื่อนๆ พูดแล้วก็คิดถึงเนาะ คิดถึงที่เห็นแม่เขาเลี้ยงน้องเนาะ เราก็รู้สึกระลึกระลึกระลึกถึงวันนั้นหวนกลับมาเนาะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้เพื่อนพิมพ์ก็มาแนะนำสำหรับอาหารที่ง่ายๆ แล้วก็ทำทานกันนะคะเพื่อนๆ เพื่อนพิมพ์ก็ขอบพระคุณทุกๆ ท่านเลยจ้า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ